พลังสื่อพลเมืองเนี่ยเหมือนที่พวกเราทำเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าสื่อเนี่ยเป็นเรื่องของไม่ใช่รัฐเท่านั้นไม่ใช่ระบบทุนนิยมเท่านั้นแต่เป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำได้นะใครๆก็สามารถที่จะเอาพลังของตัวเองเนี่ยเข้าไป เข้าไปทำในสื่อและทำให้สื่อนั้นมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมได้พลเมืองนี่มันมีนัยยะของ หน้าที่อ่ะมีบทบาทมีสิทธิมีบทบาทมีหน้าที่เพราะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่ในการเป็นพลเมืองที่เข้าไปอยู่ในสื่อพลเมืองเนี่ย จะเป็นคนที่รู้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่สิทธิของตัวเองนะคะแล้วก็ทำตรงนี้ของตัวเองให้มีพลังที่จะไปเปลี่ยนสังคมอย่างแรกเลยเขาต้องเปลี่ยนที่ตัวเขาเองเพราะเวลาที่เขาพูดถึงการพัฒนา เราลำดับแรกคือเรามักจะนึกถึงเราไปพัฒนาคนอื่นไปพัฒนาเด็กไปพัฒนาชาวบ้านไปพัฒนาชุมชนนะแต่จริงๆแล้วกลุ่มของเราเนี่ยจะบอกว่าเราต้องเริ่มพัฒนาที่ตัวเองแล้วพอพัฒนาจากตัวเราเองเนี่ยจะไปพัฒนาคนอื่นเขาเนี่ยเราจะสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมได้อย่างไรทำไงเราจะฟังคนอื่นให้เป็นฟังไม่พอต้องรู้จักจับประเด็นในเวลาเราก็ไปทำงานกับชาวบ้านไปทำงานกับชุมชนต้องเริ่มจากการที่เขาต้องรู้จักฟังคนอื่นฟังแล้วเขาต้องจับประเด็นให้ได้ จับประเด็นให้ได้แล้วเขาจะต้องทำไมคะสื่อสารกับคนอื่นได้ด้วยตรงนี้มันคือการพัฒนากระบวนการ การสื่อสารแบบมีส่วนร่วมทั้งนั้นเขาได้อะไรจากการทำกิจกรรมแล้วก็นี่คือแบบจำลองเวลาที่เขาจะไปทำงานกับชาวบ้าน เขาจะต้องใช้เริ่มจากการฟังการสื่อสารการอธิบายขยายความการโน้มน้าวใจ การคิดให้เป็นการสื่อออกมาให้ได้บวกกับเป้าหมายที่เขาอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเปลี่ยนอย่างแรกคือต้องเปลี่ยนที่ตัวเขาทำอย่างไรให้เด็กเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการคิด เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้เริ่มจากการคิดด้วยตัวเองนะคะแน่นอนว่ามันย่อมไม่ประสบความสำเร็จมันไม่มีสื่อใดที่เป็นสื่อสำเร็จรูปที่ดีที่สุดที่ควรจะเป็นเครื่องมือในการลงไปทำงานกับชาวบ้านนะคะแต่เวลา สื่อที่ดีที่สุดคือสื่อที่มันได้มีการบูรณาการมันหลอมรวมแล้วก็เกิดจากการคิดร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นสื่อมันเป็นแค่เครื่องมือ เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแค่สามเดือนแล้วก็จบพร้อมกับตัวโครงการนั้นก็จะฝากน้องๆไว้ตลอดว่าตั้งคำถามกับเขานะคะว่าอะไรคือความยั่งยืน